สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP สิบหก Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สิ่งที่คุณควรรู้นะชาวธาตุลมนะคะ จากนี้ไปหนึ่งเดือนนะคะไพ่ The Star นะจากนี้ไปหนึ่งเดือนนะคะ สมาชิกช่องนะคะหกสิบห้า บาทได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร และคุณสามารถคอมเมนต์ได้ ตอนนี้สาธารณะหมอขอปิดคอมเมนต์ก่อนนะคะ คลิป เอ่ออะไรอ่ะ การพนันเนี่ย โอ้โห คอมเมนต์หมอแจนเยอะมากเลยอะนะคะ กลัวช่องจะปลิวซะก่อนนะคะ เมื่อวานนี้ลง สิบสอง ราศีไป ประมาณเกือบร้อยคอมเมนต์ต้องนั่งลบนั่งลบนะคะ เหนื่อยเลยนะคะ เอาละค่ะนะ ชาวธาตุลม มิถุนตุลย์กุมนะคะ พลังงานของคุณสิ่งที่คุณควรรู้ควรทราบอ่าอาจจะมีประโยชน์นะคะสำหรับใครบางคนหรือว่าข้อความนี้เรียกคุณนะคะ ถ้าคุณดูก่อนสงกรานต์ก็คือนับจากเนี้ยไปถึงสงกรานต์ถ้าคุณดูหลังสงกรานต์ไปแล้วก็นับจากเนี้ยไปหนึ่งเดือนนะคะ พลังงานไพ่ที่คุณได้นะ Knight of Swords นะคะ The Star นะ Two of Cups แล้วก็ Temperance นะคะ Five of Pentacles นะคะชาวธาตุลมนะ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณตอนนี้นะคะ ก็คือ Buddy Partner หุ้นส่วนนะคะ เพื่อนนะคะคู่ค้าคู่สัญญานะคะ คนที่คุยคุยนะคะ การเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะ ตอนนี้นะสิ่งที่คุณควรคำนึงคิดเลยก็คือ มันจะมีความเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นนะคะ คุณพึงพิจารณาว่านะการกระทำและคำพูดนะคะในการติดต่อสื่อสารหรือเพื่อนเราเนี่ยนะที่เรารู้จักมานานหรือคนที่คุยกันแล้วแต่นะ มันนะเป็นไปในทางเดียวกันไหม มันเชื่อมโยงมัน connect ไหมมันชอบเอ่อมันสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลกันไหม หรือมันทำให้เรารู้สึก เขาเรียกว่าเหมือนว่าด้อยด้อยคุณค่านะนะคะด้อยคุณค่ารู้สึกเหงา รู้สึกไม่ได้รับการเติมเต็มนะ บางคนอาจจะเป็นแค่เพื่อนกิน บางคนเป็นเพื่อนเที่ยว ไม่ได้เป็นเพื่อนตาย ไม่ได้เป็นเพื่อนที่สนับสนุน บางคนใช้คำพูดกดขี่ข่มเหงนะคะ ไม่มีความสบายใจในความสัมพันธ์ อันนี้รวมทุกความสัมพันธ์นะคะ ทั้งความสัมพันธ์เพื่อน ความสัมพันธ์ที่คุณต้องคิดพิจารณาว่าความสัมพันธ์นี้นำมาซึ่งความขัดแย้งไหมนำมาซึ่งความสบายใจไหมนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะเพื่อนหรือว่าคนที่เราคบนะคะหรือมิตรภาพหรือลูกค้าคู่ค้าเนี่ยนะนำมาซึ่งผลประโยชน์เอามาให้เราหรือเอาจากเราไปนะคะบางครั้งเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าเออมันเหมือนว่ามีเหมือนไม่มีมีเพื่อมีเพื่ออะไร <laughs> อะไรสิ่งนี้นะคะ มันทำให้เราอะนะคะรู้สึกว่าถึงเวลาที่เราจะรู้สึกว่าเรามีความสบายใจเขาเรียกว่าการจัดเรียงขอบเขตของความสัมพันธ์ในทุกความสัมพันธ์นะ แม้กระทั่งความรัก นะสมมุติว่าใครบางคนเนี่ยมันมีความขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลา แต่คนนี้เป็นคนที่โดดเด่นดูดี เราอยากได้คนนี้คุณจงพิงพิจงพิจารณาว่าเรากับเขานั้นนะคะเป็นไปในทางเดียวกันไหมเช่นเราชอบคนที่นะคะโดดเด่นดูดี สมมติซูเปอร์สตาร์สมมติเราชอบคนคนหนึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์นะ creator influencer หรือในตำแหน่งหน้าที่การงานของตรงนั้นของเขาดูดีโดดเด่นเขาก็จะใช้คำพูดในการติดต่อสื่อสารทำให้เราไม่สบายใจ เรารู้สึกกดดันถูกไหมคะเราคบกับ The Star นะเราต้องรู้สึกกดดันนะรูปร่างหน้าตาทรัพยากรของเราเรารู้สึกด้อยค่าไหมเรารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจไหมเรารู้สึกต้องอยู่ด้านหลังหลังฉากนะความสัมพันธ์นี้ใช่หรือเปล่านะคะเราเป็นแรงสนับสนุนเขาแต่เขาเป็นแรงสนับสนุนเราไหมนะความรักให้และได้รับต้องเท่าเทียมกัน buddy partner หุ้นส่วนหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างก็เช่นเดียวกัน นะคะตอนนี้ธาตุลมนะคุณต้องสมดุลสมดุลนะคะสมดุลความสัมพันธ์นะคะทุกอย่างไม่ว่าสถานการณ์การเงินนะสิ่งไหนก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกเหมือนไม่สบายใจนะคุณต้องจัดการสิ่งนั้นความสัมพันธ์เงินงานนะบางครั้งถ้าสมมติว่าลูกค้าคนนี้ นะคุณเห็นไหมคะ Knight of Swords เนี่ยจุกจิกจู้จี้ขี้บ่นเราไม่สบายใจถ้าเราคิดว่า วัตถุวัตถุนะคะวัตถุก็คือเงินที่เราจะได้จากลูกค้าคนนี้แต่เรารู้สึกว่าลูกค้าคนนี้เราอดทนมานานและคุณต้องพิจารณาว่าเราโอเคไหมกับสิ่งนี้นะเราเลือกได้ไหมหรือว่าเราจะเอาความสุขความสบายใจความอดทนของเราเพื่อเพื่อเราหัวเสียกับเงินที่เราได้มาแต่อาจจะไม่ได้คุ้มกับราคาหรือความรู้สึกนะคะนึกออกไหม สมมติเราได้เงินมาหนึ่งร้อยบาทแต่เรารู้สึกแม่งหัวเสียทั้งวันเลยมันก็ไม่ได้คุ้มกับพลังงานหรือ energy ที่เราทุ่มเทไป คล้ายๆไพ่มันจะเล่าในลักษณะว่า <coughs> พึงพิจารณาความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์นะคะว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะคะนำมาซึ่งความสบายใจไหมนะความอบอุ่นปลอดภัยไหมเป็นในลักษณะเดียวกันไหมนะเป็นในลักษณะเดียวกันไหมเท่าเทียมไหมอะไรสิ่งนี้นะคะผลประโยชน์ที่เราลงทุนไปค่าตอบแทนนั้นเท่าเทียมไหมอะไรสิ่งนี้นะในความสัมพันธ์นึกออกไหมแม้กระทั่งความรู้สึกนะความรู้สึกนะเราให้เขาสบายใจใช่ไหมคะเราให้เขาสบายใจคนที่เป็น The Star นั้นในความสัมพันธ์เราที่เราสนใจเขาแต่เขาทำให้เราไม่สบายใจเรารู้สึกขาดแคลนเรารู้สึกตัวเล็กนะคุณสังเกตไพ่เนี่ยนะ Five of Pentacles เนี่ยคือเหงาไม่ได้รับการเติมเต็มนะคะและดูไม่คู่ควรนะเราหรือคนอื่นๆเนี่ยเขาลงเล่นในสนามแต่เราต้องยืนอยู่ตรงนี้ใช่หรือเปล่านะทุกความสัมพันธ์นะอันนี้สิ่งที่คุณควรรู้ควรทราบนะชาวธาตุลมนะคะทีนี้พลังงานไพ่ The Star เนี่ยนะก็คือการเยียวยาจิตใจนะ Temperance คือการสมดุลนะสมดุลคือเท่าเทียมนะ เรากำลังรู้สึกว่ามีใครบางคนเนี่ยนะคะ ใช้อารมณ์ความรู้สึกหรือคำพูดในความสัมพันธ์เนี้ยกดขี่ข่มเหงเราใช่ปะด้อยค่าเราใช่ปะนะคะทุกคนนะนะทุกคนเราต้องเจอสิ่งนี้นะแต่เรา รักเพื่อนไงเรารักเพื่อน <laughs> เรารักความสัมพันธ์เนี้ยเราก็คิดว่าโอเคหยวนเราเป็นคนสบายๆไม่เป็นไรเราจะรับไว้เองถึงเวลาที่คุณจะต้องจัดการหรือถึงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยใครบางคนไปนะคะความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะไม่งั้นคุณจะรู้สึกเหมือนว่า เฮ้ยทำไมเขาดูถูกฉันขนาดนี้เลยอ่ะเขาไม่ให้ค่าฉันเลยอ่ะหรืออะไรวะเนี่ยนะนี่แหละคุณจึงพึงพิจารณานะคะว่าแต่ละคนอาจจะ เจอสถานการณ์นะไม่เหมือนกันบางคนอยู่ในสถานการณ์ครอบครัวบางคนเจอสถานการณ์เพื่อนบางคนเจอสถานการณ์เจ้านายลูกน้องบางคนลูกน้องหรือบางคนแฟนบางคนยังไม่ได้ขึ้นเป็นแฟนบางคนเพื่อนอะไรสิ่งนี้นะคะให้มันเป็นการที่เรารู้สึกว่า เราเนี่ยนะคะไม่ได้เสียอะไรบางสิ่งบางอย่างไปคือสมดุลนะนะการให้และได้รับที่เท่าเทียมถ้ารู้สึกว่า ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่สิ่งนี้แล้วเราต้องยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่ใครบางคนนะคะจะหายไปจากชีวิตเรานะคะคุณพิจารณานะเอาละค่ะนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อนนะคะส่วนใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะก็ดูที่ใต้ description box นะกดคำว่าเพิ่มเติมเวลาเราดูคลิปวิดีโอเนี่ยมีคำว่าเพิ่มเติมก็มีราคาใช่ไหมคะ ก่อนที่ดูราคานะคะว่าเราจะดูดวงราคาไหนมีเบอร์บัญชีอาโอนยอดเข้าไปนะคะเสร็จเรียบร้อยก็กดที่ลิงก์ไลน์หรือกดที่ ไอ ดี ก็จะเด้งเข้ามาแล้วก็ส่ง sales slip นะคะเข้าใจตรงกันนะคะเพื่อนๆนะ เอาละค่ะนะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ